สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รักทุกๆคนนะคะ ใน YouTube ใน ไลน์ ใน Facebook หรือใน Instagram หรือในที่ TikTok นะคะ พี่อ้อยก็ทำอยู่หลาย เว็บไซต์ นะคะ ก็คือมันพาไปเองอะค่ะ Facebook ก็พาไป ไลน์ Facebook ก็พาไปอะไรอะ YouTube อะไรก็แล้วแต่นะคะ พี่อ้อยก็ทำไป วันๆ พี่อ้อยก็นั่งเหงาๆซึมๆอยู่เหมือนกันณเวลานี้ ด้วยการที่ว่าพี่เป็นโรคประจำตัว เบาหวานความดันไขมันและไตระยะสอง พี่อ้อยรักษาตัวมาถึงหกปีแล้วนะ อาการเหล่านี้มันก็ยังไม่หาย ต้องกินยาบรรเทาอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าโรคเบาหวานนั้นมันไม่หายหรอกค่ะนะคะ มันไม่หายแต่ว่ากินยาเพื่อบรรเทานะ ความดันเหมือนกันไขมันเหมือนกันค่ะ ต้องทานยาตลอด พี่อ้อยก็ไม่ว่างเว้นเพื่อที่จะไปหาหมอทุกๆครั้ง สามเดือน สี่เดือนและหกเดือน ตอนนี้ในระยะนี้หมอให้ห่างไปถึงหกเดือน ถามว่าหกเดือนนี้มันเป็นเพราะว่าหมอกระดูกเขาให้ห่างหกเดือน คือกระดูกเรายังดี แต่ว่าหมอทั่วไปนะ ที่วัดความดันไขมันเบาหวานเจาะเลือดเอ่ยเจาะหัวใจอะไรต่างๆ เข้าวัดมวลหัวใจอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ยังไปสม่ำเสมอ แต่ก็ไม่ดีขึ้นหรอกค่ะ วันดีคืนดี พี่อ้อยก็ทรุดโทรม วันดีคืนดีนะ บางทีตื่นขึ้นมาจากห้องนั้นนะคะ เนี่ย ห้องนี้ค่ะที่ชี้ไปข้างหลังเนี่ย ห้องนอนนะคะ ตื่นมาก็หน้ามืด วูบวูบวือวือ ล้มลุกคลุกคลาน บางทีก็หน้ามืดล้มตึงไปนะ พี่อ้อยก็ค่อยๆลงนะ ถ้าหากรู้ตัวจะค่อยๆลง แล้วก็กลับเข้าไปในห้อง กลับเข้าไปในห้อง ไปนอนบนเตียงเหมือนเดิม นอนเลยค่ะ หลับไปเลย มันจะหลับยาวไปขนาดไหนก็ตาม มันจะสิ้นลมหายใจไปขนาดไหนก็ตาม พี่อ้อยก็ปลงมันตรงนี้แล้ว ปลงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการที่ว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่นะ ณ เวลานี้รอแต่วันเวลาที่เราจะไปจากโลกนี้ เตรียมตัวเตรียมใจเสมอนะคะ ไม่ได้เสียใจในการเกิดนะ เพราะว่าการเกิดของพี่เนี่ยประสบการณ์มันมีเยอะค่ะ มันดิ้นรนไปทั่วจักรวาลละทั่วโลกอะค่ะนะคะ พี่อ้อยเนี่ยเป็นคนที่ว่าไปไหนต่อไหนเนี่ยนะ ไปสบาย แต่ในตอนนี้พี่อ้อยก็ยังห่วงใยว่า เออ ก่อนที่เราจะตายไปเนี่ย เราอยากจะอยู่อีกสักห้าปีนะ ให้มันทนอยู่สักห้าปี อยากจะเห็นความสำเร็จของหลาน หลานเพิ่งเรียนมหาลัยปีแรกปีนี้นะคะ เพิ่งเรียนนะคะ แล้วก็หลานเนี่ยได้ช่วยชีวิตไว้ตอนที่เดือนที่แล้ว ในวันที่สิบของเดือนมิถุนายน พี่อ้อยตื่นขึ้นมาจากห้องนี้นะคะ เนี่ย เปิดประตูออกมาแล้วพี่อ้อยก็เวียนหัว ก็บ่นอยู่นิดๆว่าแม่ย่าเวียนหัวนะ ย่าเวียนหัว แล้วก็ไปปลุกหลานที่ติดประตูนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้ห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องสองนะคะ ติดประตูนี้ เพื่อที่จะเรียกหลานว่าเออตื่นเถอะลูก หลานก็บอกว่าตื่นแล้วครับเดินมาตามย่ามาเดี๋ยวย่าจะไปครัวจะไปทำอาหารให้ ก็เดินไปตอนประมาณสักแปดโมงห้านาทีนั่นแหละค่ะที่มองดูนะนาฬิกาก็อยู่ข้างหน้า ก็มองดูแล้วก็เดินไปเดินไปก็ยังบ่นค่ะเก็บไข่ไปประห้าหกฟองที่ในตู้เย็นนะคะ เอ่อแล้วก็มีเอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรอาหารเช้าน่ะ พวกเบรคฟาสต์อะนะ หมูแฮมไข่ดาวเบคอนนะก็เก็บเอาไปไปที่ครัวเดินจากครัวไปนี่ก็ประมาณสักอืม สักสิบเมตรได้มั้งสิบสิบห้าเมตรได้มั้งประมาณนั้นแหละค่ะเดินเข้าครัวก็เปิดไฟเปิดแก๊ส ก็ทำอาหารให้หลานน่ะหมดไปแล้วหนึ่งชุดเสร็จเรียบร้อยทั้งขนมปงขนมปังปิ้งเรียบร้อยตอนนี้มาถึงย่าบ้างย่าก็บอกว่าตอนนี้จะทำย่าเองแล้วนะ ก็ตอกไข่ใส่ใส่กระทะ ตอกได้สองใบใส่กระทะแล้วก็ตั้งเพื่อที่จะเอาฝาปิดแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆเพื่อรุมๆเอาไว้เพื่อให้เป็นไข่ดาวที่ไม่ต้องฟู จำได้เลย จำได้ว่าปิดฝาปิดฝาปั๊บเราก็เหินเลยค่ะเหินกลางอากาศเลยล้มตึงหัวฟาดกับเขียงนะคะดีนะหัวไม่ไปโดนแง่ของเสาเหลี่ยมเสามันอยู่ติดกัน มันดันไปฟาดอยู่ที่เหลี่ยมเขียงเขียงนี่มันก็เอ็นเอ็นอยู่อย่างนี้ไม่ได้ตั้งก็เอ็นหัวก็ฟาดตึงเนี่ยตอนนี้ยังเจ็บอยู่เลยนะคะเป็นเดือนแล้วยังเจ็บอยู่เลย ก็ ล้มตึง ไม่รู้สึกตัวแล้วตอนนั้นนะคะหลับไปเลยกลางอากาศอันนี้หลังจากนั้นหลานก็ย่าหลานก็เล่าให้ฟังว่าย่าน่ะนอนเหยียดขาไปเลยแล้วก็ล้มหัวเนี่ยพาดอยู่ที่เขียงเขาก็ตกใจมากเลยเขาประคองหัวย่าขึ้นมาเรียกย่าย่าย่าเรียกอย่างแรงเรียกอย่างดัง ย่าก็ไม่รู้สึกก็ยิ่งตกใจ ก็วิ่งเข้ามาในบ้านเพื่อที่จะหาคนมาช่วยเหลือเขาวิ่งออกไปข้างนอกนะเกือบประตูรั้วนั่นแหละแล้วก็เรียกหาป้าผิวป้าผิวป้าผิวคนข้างบ้านเขาอายุหกสิบแปดปีเอ่ออายุแปดสิบสี่ปีแล้ว เขาได้ยินเสียงหลานเรียกแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นผู้ชายเรียกแต่เขาก็ไม่ขาน เขาได้ยินแต่เขาไม่ขานแต่เขาได้ยินเขาเดินออกมาปั๊บก็ไม่เห็นใครเพราะว่าหลานวิ่งกลับเข้ามาแล้ววิ่งกลับเข้ามาที่ในครัวประคองหัวย่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเรียกเรียกเท่าไหร่เขาเรียกไม่ได้ยินก็วางหัวก็วิ่งไปวิ่งมาในบ้านเนี่ยวิ่งนะเนี่ยเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาในบ้านเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาครั้นจะเรียกพ่อพ่อก็อยู่ชลบุรีไม่รู้จะช่วยยังไงใจคิด ครั้นจะเรียกอาอาอ้นน้องของพ่อเขาเขาก็ไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ ครั้นจะโทรไปหนึ่งหกหกเก้าเขาก็ไม่รู้เพราะย่าไม่เคยบอกเลยว่าเวลาย่าเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ต้องดูหนึ่งหกหกเก้าที่ข้างฝานี่นะย่าปิดเอาไว้เนี่ยคือทำเป็นใบปิดเอาไว้อะค่ะเป็นแผ่นปิดเอาไว้หนึ่งหกหกเก้าถ้าเป็นอะไรมาช่วยกรุณาให้คนในบ้านน่ะเรียกด้วยเรียกรถหนึ่งหกหกเก้าเขาก็ไม่รู้ค่ะเพราะเราก็ไม่ได้สอนเอาไว้ก็คิดว่ามันไม่เป็นอะไร จนกระทั่งว่าเขาวิ่งไปวิ่งมานะประมาณ สองสาม นาทีแล้วเขาวิ่งกลับไปอีกเขาวิ่งกลับไปก็ประคองย่าตอนนี้ตัดสินใจเรียกเลยเอาปากเนี่ยนะแนบที่หูย่านะแนบแล้วก็เรียกดังๆย่า ย่าสองสามครั้งสี่ครั้ง ย่าจึงรู้สึกตัวเนี่ยพี่อ้อยรู้สึกตัวก็ได้ยินเสียงเหมือนแว่วแว่วไกลๆมีคนเรียกว่าย่า ย่าไกลๆนะ พี่อ้อยก็ลืมตาขึ้นมา ลืมตาแต่ว่าเหมือนจะอ้วกมันประคับประคองตัวไม่ไหวแล้วเหมือนจะอาเจียนทันทีเลยก็พยายามที่จะลุกขึ้นแล้วก็ไปอาเจียนอยู่ข้างๆอ่างอาเจียนออกยังไม่หมดนะคะแต่รู้ตัวค่ะตอนนั้นรู้ตัวแล้วประมาณย่าบอกประมาณสี่นาทีได้อะย่านะ ประมาณนั้นเลยค่ะนานมากค่ะวิ่งไปวิ่งมาในบ้านต้องไม่รู้กี่ครั้ง จนกระทั่งว่าเขาประคองย่าเข้ามาในห้องนี้ นี่ห้องนี้ห้องย่า แล้วก็เข้าไปว่าจะให้ย่าเอนในเตียงแต่ย่าบอกอไม่ไม่ไม่เอนนะเพราะว่าย่าเหมือนจะอาเจียนอีกก็วิ่งไปกอดโถส้วมเลยตอนนี้กอดโถเลยชักโครกเลยกอดแล้วก็อาเจียนออกอาเจียนออกออกพุ่งออกหมดเลย ทั้งที่พี่อ้อยไม่เคยได้ดื่มมานานมากเลยหลายหลายเดือนนะไม่เคยเพราะว่ารู้ตัวนะการดื่มเนี่ยทำให้ความดันสูง เราก็ไม่ดื่มไม่เคยดื่มค่ะ วันนั้นก็เรียกว่า ตอนเย็นน่ะทานข้าวกับหลานน่ะนะ ทานข้าวเยอะค่ะเยอะค่ะแล้วก็ตื่นเช้ามามันก็เหมือนกับไขมันแล้วก็ เบาหวานนะคะพวกแป้งเนี่ยค่ะมันทำพิษมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเวียนหัวนะการที่ว่าเป็นเบาหวานเนี่ยเกิดจากการหนึ่งอาการสั่นใจสั่นเวียนหัวนะคะแล้วเหงื่อออกเนี่ยประมาณนั้นนะคะนั่นแหละถ้าหากว่าหลานรู้นะหรือว่าเรารู้ตัวเราเองเนี่ยเราจะเอาน้ำตาลใส่ปากซะหรือไม่งั้นก็เอาน้ำแดงเทนิดนึงก็กลืนเข้าไปเพื่อให้ปรับระดับน้ำตาล ตอนนี้เราจะรู้แล้วว่าถ้าเวียนหัวนะระดับน้ำตาลไม่เท่ากันแล้วเราจะต้องเอาเนี่ยค่ะพวกน้ำแดงนะคะ ถ้าชงไม่ทันนะเทน้ำแดงเลยใส่น้ำเย็นเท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 แล้วก็ดื่ม สักอึกสองอึกมันจะปรับระดับน้ำตาลนำจะทำให้เราเนี่ยหูตาสว่างขึ้นโดยไม่น่ามืดนี่จำเอาไว้เลยค่ะข้อนี้เป็นบทเรียนนะคะข้อที่สองก็ถ้ามีลูกอมนะคะพวกลูกอมต่างๆค่ะลูกอมสตรอเบอรี่เอยฮอนเอยอะไรตั้งแต่ซื้อทิ้งไว้อยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าห้องนอนเลยบนโต๊ะเนี่ยนะคะ จะวางไว้เลยค่ะจะซื้อไว้เลยนะห้าบาทสิบบาทซื้อไว้เลยนะคะเนี่ยบนโต๊ะตรงนู้นนะคะเห็นไหมบนโต๊ะนะ อันนี้โต๊ะนี้สารพัดยานะคะเนี่ยค่ะที่อยู่ข้างหน้าห้องเนี่ยอาจจะรกนิดนึงนะรกช่างมันเถอะนะพี่อ้อยเนี่ยคิดว่ารกช่างมันเพราะที่ว่าเราหยิบง่ายอะค่ะเราใกล้มือคว้า เราจะไม่ทำอะไรที่ว่ามันห่างไกลต่อไปนี้อะไรที่มันสำคัญจะให้ใกล้มือที่สุดนะพี่อ้อยก็รักษาตัวมาจนถึงวันนี้นะคะ เราก็ยังทานยานะคะวันนั้นก็ไปหาหมอหมอก็ให้ยามาก็ไม่ค่อยลดหรอกค่ะเพราะว่ายิ่งทานยานะคะเหมือนกับเราเนี่ยเหมือนให้เราพักผ่อนอ่ะเราจะนอนสม ทั้งวันตื่นมาก็ไม่กระปี้กระเป๋าก็ตามันก็ยังลอยๆปลือๆก็เหมือนกับอยากจะให้เราหลับต่อนะเราก็ไม่มีแรงเราก็หลับต่อไปนะตั้งแต่คาบตอน ตอนเช้าถึงเที่ยงจากบ่ายจนถึงเย็นนะคะเป็นอยู่อย่างนี้ค่ะตลอดพี่อ้อยไม่ดื่มกาแฟมาก็หลายเดือนพี่อ้อยวันนี้ตัดสินใจเลยนะคะอย่างน้อยๆมันทำให้ กระตุ้นหัวใจกระตุ้นหูตาสว่างพี่อ้อยตัดสินใจดื่มกาแฟนะคะกาแฟดำเพลียวๆเลยนะ แล้วก็เหยาะเกลือไปนิดนึงนิดนึงนะติ๊บนะแล้วก็ มะนาวเยอะๆมะนาวบีบซีกหนึ่งเลยบีบเข้าไปในกาแฟแล้วก็ พอมันเริ่มจะอุ่นแล้วพี่ก็ดื่มอึกอึกอึกไปเลยนะคะให้หูตามันสว่างเออสังเกตดูตั้งแต่เช้ามานี้วันนี้รู้สึกหูตาสว่างตาไม่ปลือปลือไม่เบลอเบลอนะคะหูตาเราสว่างนั่นเป็นเพราะว่ากาแฟมั้งเพราะเมื่อก่อนพี่ก็ดื่มเป็นประจำแต่ว่าดื่มโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเรากระปรี้กระเปร่าขึ้นมาบ้าง เออมันรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะไม่เป็นไรค่ะนะพี่อ้อยก็ประคองตัวเองไว้ แต่ ก็อยากจะพูดบอกเพื่อนๆที่ มีโรคเหล่านี้นะคะโรคเบาหวานความดันไขมันนะคะโรคไตโรคอะไรแล้วแต่ค่ะของผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะคะบอกได้เลยให้รักษาตัวเองให้ดีนะ ทำอย่างที่พี่อ้อยพูดก็คือรักษาตัวเองนะ ยา ยาเยอะจนเป็นกระสอบกระสอบหมอให้มาทีนะ ถ้าหากเราเสียเงินครั้งละหมื่นกว่าบาท มาครั้งนี้หมอให้ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะคะก็น้อยหน่อยแต่ว่าพี่อ้อยก็พยายามที่จะแบ่งการทานยาอย่างเบาหวานก็โอเคทานตอนเช้าอย่างก่อนก่อนทานข้าวนะก็มีเบาหวานก่อนทานข้าวนะมีอยู่เม็ดหนึ่งนะแล้วก็หลังอาหารมันก็มียาอยู่เออ เออแก้ความดันนะคะแก้แก้ความดันเนี่ยดื่มตอนไหนเออทานตอนไหนก็ได้เป็นเม็ดนะคะก่อนหรือหลังก็ได้แต่จริงๆแล้วมันต้องหลังนะคะแต่ว่าพี่เนี่ยนะมันเป็นความดันอ่ะพี่ก็ต้องตื่นเช้ามาก็ทานอย่าให้มันมีความดัน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนะใครไม่เป็นบ้างไม่รู้หรอกนะคะใครเป็นอย่างพี่แล้วจะรู้นะคะ พี่ก็ บอกเตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าเราอย่าห่างไกลหมอจนเกินไป นะเพราะการที่ว่าเราห่างไกลหมอนั่นน่ะเป็นเวลาที่เราสายไปแล้วนะคะ พี่อ้อยนะรักษาตัวตั้งแต่เป็นมาจนมาถึงวันนี้นะคะก็ยังรักษาตัวอยู่ นะก็ยังไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่นัก แต่ก็ มันก็ทรงตัวนะคะเพราะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ยมันจะดีกว่านี้ไม่ได้มันจะเลวกว่านี้มันก็คงจะต้องยอมรับ <laughs> นะคะต้องยอมรับค่ะกับสิ่งที่ว่ามันอาจจะดรอปลงไปเราก็ต้องยอมรับกับมัน เพื่อนพี่อ้อยคนหนึ่งอายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ แต่งตัวไปจะไปงานบวชของญาติที่สุพรรณนะ พอไปถึงปั๊บเนี่ย ถึงงานเขาไม่ลงจากงานลงไม่ได้ค่ะ ตอนนั้นเขาใจสั่นมากแล้วก็หายใจไม่ออก เขาเคยพูดบอกก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะ พูดบอกพี่อ้อยนะ ตอนที่เจอกันที่โรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่เขาจะเสีย เขาพูดบอกว่าเขาหายใจไม่ออก หมอบอกว่าเดี๋ยวไปเช็คหัวใจว่าเขาเป็นโรคหัวใจ ไอ้การเป็นโรคหัวใจเขาก็ไม่เคยนึกว่าเขาจะต้องจบชีวิตอย่างง่ายๆในเวลาไปโรงพยาบาลไม่ถึงสามชั่วโมง เขาเสียชีวิต เขาเสียแบบเขาหลับไปเลยค่ะนะ ปั๊มหัวใจครั้งแรกก็ตื่น ครั้งสองครั้งสามไม่ตื่น ครั้งที่สี่ตื่น ตื่นมาเขายังรู้สึกตัวนะ เพราะวันนั้นปากแดงหน้าแดงหน้าสวย เพราะว่าเขาแต่งตัวสวยไปงานศพ เอ้ย ขอโทษปาก ไปงานมงคลไปงานบวชนะคะ พอเขาไปวันนั้นปั๊บเนี่ยนะ เขารู้ตัวเลยว่าเขาหายใจไม่ออก เขาไปโรงพยาบาล หมอรับไว้ ปั๊มหัวใจครั้งที่สี่เนี่ยเขาฟื้น เขาฟื้นปั๊บเขาบอกหลานเขาแค่นั้นบอกว่าให้ถอดสร้อยถอดเครื่องแต่งตัวเขา หลานก็ถอดออก เขาก็หลับไปเลย เขาไม่สั่งเสียอะไร เขาหลับไปเลย หลานบอกว่าเขาไปแบบเขาไม่สั่งเสีย เขาไม่อาลีอะไร เขาไม่อาวรณ์ เขาไม่นึกถึงใครทั้งสิ้น คือเวลานั้นน่ะ มันจะขาดใจตายแล้ว เขาก็หลับไปเลยค่ะ นี่ค่ะ คืออุทาหรณ์นะคะ เราจะไปเมื่อไหร่นั้นไม่รู้ แต่ขอให้ไปอย่างแบบเขาเถอะ อย่าทรมาน อย่าทรมาน อย่าทนทุกข์ อย่าให้มีความทุกข์กับลูกเต้า อย่าผูกจิตผูกใจว่ากับคนนั้นคนนี้ ถ้าหากไปขอให้ไปอย่างพี่คนนี้เถิดนะ ให้ไปแบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งคร่ำครวญพรรณนา ไม่ต้องสั่งเสียอะไรหรอกค่ะ ใครอยู่เบื้องหลังก็จัดการเอาเองนะ เราไปเราก็ไปแต่ตัว มาก็มาแต่ตัวไปแต่ตัวเท่านั้นเองนะคะ เอาแค่นี้ค่ะ อารัมภบทมาก็ยาวๆแล้ววันนี้นะ อาจจะเบื่อ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ พี่อ้อยก็มีอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้จะคอยเตรียมตัวดูดวงนะคะ จะมากันสามคนนะคะ มาจากกรุงเทพ มาถึงช่วงนี้ก็ประมาณช่วงบ่ายแล้วค่ะนะ พี่อ้อยก็ทานข้าวแล้วเรียบร้อย ทานยาเรียบร้อยวันนี้นะคะ ดูแลตัวเองอย่างดี ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาใน YouTube กดไลค์กดแชร์ให้พี่ กดติดตามค่ะนะ พี่อ้อยจะมีคลิปดีๆนะมาฝากนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่เราได้ประสบการณ์ แล้วก็บอกแผ่บุญกุศลไว้ เพื่อที่ว่าคนที่อยู่รุ่นหลังเขาจะได้รู้ว่าการที่เรามีโรคภัยไข้เจ็บนั้นเราควรจะรักษาอย่างไรนะคะ ขอบคุณค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ดูหน้าตาพี่อ้อยสดใสนะเนี่ย <laughs> สดใสค่ะ